อันรูปเอาออก
น่าจะดีกว่าเพราะว่าการตอนนี้เรื่องเพลงครูเก๋ไม่ทราบเนาะแต่ว่าเรื่องของการสื่อสารน่ะ เนาะที่จะมาสู่คนดูเนี่ยถ้าเกิดคนดูเริ่มสับสนปุ๊บเนี่ยบางทีไอ้ที่เราสร้างขึ้นมา
กำลังส่งอยู่
มันเลยมันส่งไม่ถูกอ่ะ
มันก็เลยถูกทำให้ลดเลือนความสำคัญลงไป
เตือนไป
แล้วก็อีกเนี่ยเป็นคนที่พอตามันหันมาแล้วมันดุเหมือนกันนะ
ดู งั้นหันมายิ้ม
<laughs> ลูกใช้ครูไม่รู้ว่าตรงนี้ก็คือด้านหน้าของเวทีใช่ไหมคะบางทีพอดีเราเห็นด้านหลังตัวเองเยอะไปหน่อย
เราไม่หันด้านหลังจบได้ปะ
เออ
ได้
ข้างๆยังดีสักกว่าเนอะเมื่อกี้
เงยหน้า
ด้านหลัง
หันหัวอย่างเงี้ยเหมือนหัวจะหักเลยต้องเอียงตัว
ยืนเบี่ยงนิดนึงยืนเบี่ยงนิดนึงแล้วก็
พอดีไซน์เป็นด้านหลัง
อีกมั้ง
คือแทนที่
อะตัวไปตัวไปอีก
หันมาอย่างนี้เลย ไม่ใช่มาอย่างเงี้ย
หันหน้ามา
เฮ้ย
แบบ
แล้วหันหน้า
อ๋อ
คล้ายๆสมมติ
ไปจะดี
เบี่ยงหน้าใช่ไหม
ว่า
ถ้าเบี่ยงหน้าไปก็
คะ
โอ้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 
พอ แน่
อันนี้ไม่ได้หมายถึงมีอายุเยอะนะคะ อันนี้เป็นเวทีใช่ปะ คุณเดี๋ยว acting มีเรื่องกัน อันนี้เวทีใช่ไหมคะถ้าเราจบสมมติถ้าเราหันอย่างนี้ปุ๊บมันเยอะไปอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบหานิดนึงแล้วก็ ไปอย่างนี้ก็ได้เบี่ยงให้หาตัวหาคนดูนิดนึงเศร้านิดนึงเนี่ย
เพราะเมื่อ
อะไรอย่างเงี้ย
กี้ความหมายในร่างกายเมื่อกี้มันเหมือนแค้นอะ
ไหล่อ่ะอย่าให้ปิดอ่ะ มันดูกลัว
อันนี้ที่หนูตีนะคะหนูอาจจะเล่นผิด
ความหมายในร่างกายกลายเป็น
คือหนูที่หนูตีคือเหมือนแบบพอแบบ เหมือนเราจากเขาตรงนี้แล้วเราก็เหมือนมัน เราเดินจากกันแล้วแต่แบบว่า
เราเคยเห็น
ยัง
ฉันยังหวังอยู่อะไรแบบ
นักร้องเวทีใหญ่ๆเขาก็ยืนแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันอยู่ใน
มันท่ามันเยอะไปหรือ
ใจ
พอดีอีกอาจจะใช้ละครเยอะ
เปล่าไง เรื่องมา มาพี่รู้สึกมันเป็นละครมากไปแล้ว
เยอะไปมันเป็นละคร
มันเป็นดราม่าไม่ใช่ acting ใช่ไหมคะครูขา
มันเป็นโอ้ม
มันเป็นเรื่องมากัไปเปล่าอ่ะ
นใช้เรื่องเยอะมากจนกระทั่งจริงๆแล้ว
มันไม่เหมาะเพลงนี้หรือเปล่า
จุดประสงค์เราอาจจะมาฟังเพลงมากกว่านะคะน้ำหนัก
แล้วเพลงเนี้ย
แล้วก็
มันเป็นเพลงที่แบบโห คนตั้งใจฟังเลยแหละเขาไม่ดูท่าด้วยซ้ำ
บางทีพอเอาท่ามาเยอะมัน distract
คือถ้าอารมณ์คือเรา มันดึงความสนใจไปเลยอ่ะไม่ใช่ไม่ดี
งั้นหนูตัดออกเลยก็ได้นะคะข้างตอนหลังค่ะ
ตัดออกบ้างตัดออกบ้าง
ไม่ต้อง ที่ครูรู้สึกกระตุกที่สุดนอกจากรูปกับหันหลังนี่มีอะไร
ตาค่ะ
ตาดี
รู้สึกว่าหนูกลายเป็นว่า
แล้วหนูยิ้มกว่านี้
แต่หันหลังเราไม่ค่อยอยากให้หันหลังให้คนดูตอนจบมันไม่อะไรก็ได้ที่ไม่หันหลังอ่ะ
มันก็ไม่ใช่ว่ายิ้มแต่ว่ามันเป็น หนูเป็นคนตาคมอ่ะแล้วกลายว่าพอหนูแบบอะไรมากๆมันกลายเป็นค้อนอ่ะ
มันไปอย่างนี้มัน
กลายเป็นโกรธ
มันเหมือนค้อนอยู่มันโกรธใช่ไม่ใช่เศร้า
มันโกรธแค้นเลยนะแบบโกรธแค้น
แต่เพลงนี้มันควรจะเศร้าเนาะ
ใช่ลูก
พี่
เศร้าอะไรอาวรณ์อ่ะ
พี่ว่าพอทำท่า
เศร้านุ่มนวล
แล้วตามันหายกลายเป็น
เออ
ฟังก์ชันแอคซะงั้นน่ะ
ถ้าก็กลายเป็นมันก็ดูไม่ธรรมชาติ
ตอนนี้นะมันดูแยกอยู่อ่ะ เราว่าข้อดีของอีกคืออีกสามารถส่งได้ในทันทีโดยไม่ต้องทำท่าแล้วเพลงนี้มันก็เหมาะจะส่งนะ
เอางี้สิ ลองดูก่อน ลองดูว่าถ้า
ไม่ทำ
เรายืนนิ่งๆอ่ะแล้วร้องเพลงนี้ด้วยใจก่อนอินด้วยใจเราเองความรู้สึกก่อนแล้วค่อย
เราอินเปล่า
ดูว่าเรารู้สึกกับมันจริงๆไหมอะ
แล้วตอนที่มาคุกเข่าตรงนี้รู้สึกไม่ชอบ
ตอนนี้ของอีกต้องลดทอนงานศิลปะของอีกตอนนี้
เออ
มันต้องลดทอน
ลดทอนถูกต้อง
เอาไว้เพลงอื่น
แทนที่จะเพิ่มเนี่ยหนูมีทุกอย่างเยอะไปหมดเลยบนเวที
แล้ว
หนูควรจะต้องลดทอนบางอย่างเพื่อให้เขาดูหรือเพื่อให้เขาฟัง เพราะตอนนี้มันกลายเป็นมาดูละครอะ
เป็น
เออ
เนอะมันไม่ได้มาฟังเพลง
ไม่ได้มาฟังเพลง
ถ้าเป็นบรอดเวย์ถ้าเขาร้องบนเวทีอ่ะเขาก็จะยืนร้องนิ่งๆสวยๆอย่างนี้แหละ
เขาก็จะไม่เยอะ
เคยเห็นบรอดเวย์ไหม แล้วเขายืนร้องโดยที่ว่ามันเป็นเพลงร้องจริงๆเนี่ยเขาก็จะยืนและส่งอารมณ์จริงๆจังมากๆเลยคือสื่อด้วยอารมณ์ ด้วยเนื้อเสียง คือแทบจะไม่ต้อง move อะไรเท่านั้นไม่ต้อง move เลย
แต่ไม่ใช่ละครเวที
อย่าง
ค่ะ
เออเพลงนี้พี่อยากฟัง
สวยแต่มันจะเป็นแบบ feel แบบสวยๆเลยยืนนิ่งๆแล้วส่งอารมณ์
และสง่าสง่า
ตอนเมื่อกี้ที่แบบอยู่ๆแบบวิ่งมาอย่างเงี้ยตกใจไหมคะ
สง่า
ตกใจ
ตกใจค่ะ
ไม่ชอบใช่ไหมคะ
เพราะพี่ยังงงเรื่องอยู่ไงพี่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น แล้วหัวเราก็คาดหวังว่าเราจะฟังเพลงเพราะๆสำหรับพี่นะ
เพราะคนดูเขามานั่งแปลเพลงตามหนูหรอก
เออเขาไม่แปลมันผิดฟังก์ชัน
ไม่มีเวลาแปล
ไว้อาทิตย์หน้าที่หว่ามั้ง
<laughs>
เออแต่ของที่ทำอ่ะดีแต่อาจจะยังไม่ถูกเวลาหรือเปล่าเออยังไม่เหมาะ
มันไม่เหมาะกับเพลงตรง
แล้ว
เพลงมั้ง
นี้
ตอนช่วงแรกอะคะตอนที่ลูบขาไมค์แล้วก็แบบร้องเริ่มร้อง
ได้
อันนั้นได้ดี
แล้วก็ มีแบบโยกนิดนึง
ใช่ได้
แล้วก็เดินเรื่อยๆก็มือไม้นิดหน่อย somehow ชอบไหมคะ
เหมือนกับน้องที่เมื่อกี้น้องซอนร้องอะลูกคือซอนเขาจะให้เราฟังเพลงจนนั่นแล้วเขาก็เลือกที่จะ
มันเยอะ
ก็จะใช้บางท่า
โชว์ที่เป็นดราม่านิดหน่อยบางช่วงเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้
เออทำตอนดนตรีก็ดีเนาะ
หน้าที่ของเรา
แต่มันว่างๆเนาะท่าเขาอะ
มีบ้างแต่ว่าไม่เยอะ
เพราะหน้าที
เออ
เกิน
่ของเราตอนนี้คือเรามา perform เป็น singer เป็นนักร้องไม่ใช่
เออ singer เออ
actor อาจจะผิดฟังก์ชัน
อืมอืม
ซึ่งเอาบางอย่างก็พอแล้ว
พอหนูซ้อมหนูดึงอารมณ์ได้ปุ๊บหนูค่อยหาท่ามาประกอบเล็กๆน้อยๆให้มันดูแบบดึงพลังออกมา ไม่ใช่ประกอบเพื่อแค่ว่าสวยงามนะแต่ท่ามันต้องส่งพลังให้หนูด้วย
ส่ง feel อ่ะอยู่ที่ทำท่าเพื่อส่ง feel อ่ะ
เพื่อส่ง feel
เอ อเออ
ท่าไม่ใช่เพื่อประกอบเพื่อสวยงาม
รูปไปแล้วมันก็โอเคดีอ่ะมันก็แบบโหมันก็อินแบบก็ดูเป็นศิลปินอ่ะ
เท่านั้น มันต้องส่ง feel ได้ด้วย
อืมแต่ไม่เอาดุดุนะกลัว
เออ
งั้นหนูเศร้าน้อยกว่านี้ไหมคะ หมายถึงว่าให้ตีเป็นยิ้ม
คือข้าง
เรารู้สึกไงอ่ะ
ในคีปไว้ถูกแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้
ที่แสดงออก
มันออกมาทางร่างกายผิด เพราะว่าความหมายทางร่างกายหนูทำให้คนดูตีความอีกแบบหนึ่ง
สับสนไป
เออมองมาในเสียงมาในหน้าหรือเปล่า
สับสน
อืม
หลักๆเออโหถ้ากินใจนี่ก็สบาย
อืมเนาะ จริงๆเพลงนี้ถ้าร้องให้มันแบบว่า ให้เสียงมันทำให้เกิดความรู้สึกดีกว่าอย่าเอาท่ามาทำให้เกิดความรู้สึกเอาเสียงหนูให้แบบว่าคนเวลามันเศร้าเสียงมันควรจะเศร้าไม่ใช่แบบว่า
อืม มันใช่มันชวนอยู่แล้ว
for the love you มันแข็งแรงอะไรเศร้าตรงไหน ใช่ไหมคะ For the love
To share
ตอนนี้
มันอาจจะมีแข็งแรงไปบ้าง
ครูคะหนูงงเนื้อ ในไอ้ที่หนูได้มาตอนแรกเป็น for a love
อ๋อจริงๆมัน for the love นะเออ
the ใช่ไหมคะ
for the love หนูฟังเสียงเขา
อือฮึ for
น่าจะเป็นเดอะใช่เพราะมันรักของเราจำเพราะมากใช่
เพราะว่ามันชี้เฉพาะ มันต้องชี้เฉพาะสิลูกมันต้อง the
for the love เออจะบอกนี่ก็ลืมทุกทีเลย เพราะในนี้เขาเขียน for a love
อีกต้องใช้วิชา
เออแล้วเราก็ร้องพอดีเลย
การ acting ผ่านเสียง
for the love
ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง acting ผ่านลงไปในเสียง
นิว
เออ
นิว
ให้เสียงเป็นตัวบอก อย่าเอาท่ามาเป็นตัวบอก
oral interpret
เมื่อกี้ตอนหนูร้องเสียงหนูมีอารมณ์
ผ่าน
มันก็มีแต่มันโดนท่าหนูกลบไปหมด
เออมันโดนดึงความสนใจไปหมดเลยอ่ะ
ดึงความรู้สึกไปอ่ะ
อืม
แทนที่เราจะไป concentrate กับเสียงเราไปดูท่าแบบเอ๊ะใช่เหรอ เอ๊ะถูกไหมอะไรเงี้ย คือบางท่ามันก็โอเค แต่พอบางท่ามันไม่ใช่ มันก็ทำให้คนดูแบบงงอ่ะลูกว่าฉันจะคิดอะไรดีเพลงนี้ตกลงเขาสื่ออะไร มันเลยแบบมันไปได้หลายทางเกินไป มันควรเจาะจงไปมากกว่านี้
เดี๋ยวนิวตี้ใช่ไหม
เอาไปพันเขา หนูน้อย
ปิด แต่ตัวเสียงอะไรเงี้ยโอเคนะคะ
เดี๋ยวอีกหน่อยครูแก๊ปจะกระโดด
เพลงนี้ค่ะน้องน้องอีกใช้เสียงที่เป็นจริงกับ
ใส่
mix ผสมไปมาใช่ไหม
ปิดไมค์อยู่
ทำให้เนียนได้มากกว่านี้นะคะ อย่าคิดว่าหนึ่งประโยคต้องเป็นเสียงแบบเดียว มันผสมมันอยู่ในนั้นเลย
แก๊ปช่วยพันโทหน่อยนะลูก
อย่างมา One day in your life มันค่อยๆมา
เหมือนที่เคยร้องอ่ะเพราะจะตาย
วันนั้นที่หนูที่แบบไอ้วันที่สองที่เราเจอกันแล้วแบบว่าแบบ
โอ้ นั่นแหละเพราะ
แล้วออกมาวันนั้นเป็นวันที่
และชัดด้วย
ครูชอบที่สุด แล้ว take นั้นชอบที่สุด
อื ม
เอา take นั้นออกมาได้ไหม
ยังไม่มีดนตรีไม่ดัง
กลับไปลืมเลยวันนั้นทำอะไรไปวันนั้นทำอะไรไป
จริงจริงจริงเราดี
ไม่ดังไป
ได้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 ขอขึ้น
วันนั้นยังไม่ได้คิด
ใช่
เวที
ท่า
ใช่ใช่
อะไรนะ
วันนั้นไม่มีท่า
เออหนูไปด้าดาตรงนั้นน่ะหนูออกมาดีเลย
วันนั้นยังไม่มี
เพราะว่าจังหวะการจะหยุดการจะไปเนาะ
ไปคิดท่าเยอะ
คิดจากธรรมชาติเนาะ
เขาแบบว่าเขา ดูสบาย แต่พอดีไซน์ไปมันก็เลยแข็ง
โอเค
คุณนุชคะพิธีกรค่ะ
สู้ๆ
ค่ะเชิญน้องอีกพักผ่อนก่อนนะคะ
พิธีกร
ค่ะ
อืม
และตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับใครเอ่ย
เฮ้ย
เด็กหญิงนิวตี้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเด็กหญิงนิวตี้กับเพลง
ค่ะ
Will You Be There
ออกเสียงยังแรง
อันนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเด็กเก็บวีนะคะเมื่อกี้ของ
เอาไป
อี